สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดห้วยน้ำทรัพย์พระธาตุวาโยนะคะ เราย้อนรอยถอยหลังกลับมาไหว้หลวงพ่อปลดหนี้กันนะคะ เดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวไปกันเลยนะคะ ไปค่ะ
ที่ตั้งรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นดั้งเดิมตั้งแต่หลวงพ่อปลดหนี้ติดฐานที่นี่
สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมา สักการะบูชาหลวงพ่อปลดหนี้แล้วนะครับ
หลายสิบปีที่ผ่านมา
สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้นะครับถ้าท่านมีโอกาสก็
คือนำมาเป็นมวลสารบัตรพีเท่าไหร่โยม 100 บาท
เดินทางกันมาที่วัดห้วยน้ำซับนะครับ
นำมาเป็นมวลสารบัตรพีเสร็จก็
พระธาตุวายโยสนามชัยเขตฉะเชิงเทราแห่งนี้นะครับ
นำมาปั๊มเป็นเหรียญรุ่นนี้ รุ่นประทานพรสำเร็จสมปรารถนา อันนี้ 200 บาทหนึ่งชุด
ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะพาท่านไปบริเวณด้านอื่นต่อไปเลยนี่นะครับ
นะครับหนึ่งชุด 200 บาท ถ้ายอมทำกันยัง สาธุโชคดี
ขณะนี้ก็มี
อนุโมทนาสาธุเท่าไหร่แม่เมื่อกี้
สาธุชนนะครับเดินทางมาสักการะบูชาหลวงพ่อปลดหนี้กัน
100 200 บาท
เยอะเลยนะครับ
สาธุโชคดี
สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในตอนนี้ถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางมาเที่ยวเยี่ยมเยือนกับสถานที่วัดกันนะครับ
อนุโมทนาจ้ะ สาธุ สุขโขโมทนาสาธุการ เท่าไหร่จ๊ะ300 บาทอุอากาสะนัชชาดิติเพียงรวยโชคดี สาธุสุขโขโมทนาโยมเพียงให้รวยนะจ๊ะ
ช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนมาทำบุญไหว้พระกันที่วัดห้วยน้ำซับกันเยอะแล้วนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาที่วัดห้วยน้ำซับกันเยอะนะครับ มาปิดทองไหว้พระมาปิดทองหลวงพ่อปลดหนี้นะครับเพื่อเป็นการขอพรกับหลวงพ่อกันนะครับ
สาธุโชคดีเพียงรวยโชคดีจ้ะ สาธุ
ตอนนี้ทางวัดก็เพียงรวยเพียงรวยนะครับก็ขอให้รวยกันทุกๆคนนะครับ
ให้โชคดีนะเท่าไหร่จ้ะพี่ชาย200 บาทอุอากาสะนะชาริติเพียงรวยเอาแบงค์นี้ไปติดเนื้อทองที่ฝ่ามือหลวงพ่อ
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมที่บริเวณ รอบวัดเลยนะคะ เดี๋ยวไปกันเลยค่ะ
สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะพาท่านไปเยี่ยมชมบริเวณด้านอื่น
แล้วเธอกลับไปขอให้ได้โชคใหญ่
นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับที่อยู่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อใหญ่ประธานพรนะครับ ซึ่งในขณะนี้หลวงพ่อใหญ่นี้ก็มีการปรับปรุงการก่อสร้างใหม่นะครับ แต่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับเราก็มานำเสนอนะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เราก็พาท่านมาสักการะบูชาพ่อแสนคำฟ้าแล้วนะครับสำหรับที่ท่านชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางมาสักการะบูชาขอพรกันที่นี่เลยนะครับ วัดห้วยน้ำซับนี้นะครับ ช่วงนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณพระศิวลีแล้วนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดห้วยน้ำซับแห่งนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็พาท่านมาอยู่ที่วิหารพระปางสายญาติแล้วนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้นะครับ เราก็ขอให้ทุกท่านเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ยังไม่มีโอกาสนะครับ ที่จะเดินทางมาที่วัดห้วยน้ำซับแห่งนี้ ก็ขอให้ท่านชมในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันได้เลยนะครับ นี่ก็คือบริเวณสถานที่วิหารที่ พระปรางสายญาติอยู่นะครับ หน้าฐานชั้นล่างก็เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ แล้วก็พร้อมทั้งมีหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปอีกหลายๆปางนะครับ เป็นปางมารวิชัยก็มีนะครับ งดงามมากเลยนะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ ให้กับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญนะครับ ถ้ามีโอกาสแล้วก็มาเยี่ยมเยียนกับสถานที่วัดห้วยน้ำซับแห่งนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราแห่งนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้เราจะพาท่านไปสักการะบูชา แม่ชีสุจิตากันนะครับ หรือว่าคุณแม่สุจิตาพานทองนะครับ ขณะนี้เราก็พาท่านมาสักการะบูชาแม่ชีสุจิตาพานทองแล้วนะครับ สำหรับแม่ชีสุจิตาพานทองนี้ก็เป็นผู้มีพระคุณอันสูงยิ่งนะครับ เป็นผู้ ที่ได้เริ่มและบุกเบิกการก่อสร้างวัดห้วยน้ำซับนี้มานะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในขณะนี้ ถ้าท่านมีโอกาสก็ขอให้ท่านเดินทางมานะครับ มาทำบุญกับวัดห้วยน้ำซับ มาทำบุญไหว้พระปิดทองพระนะครับทำบุญกับทางวัดเสร็จแล้ว ถ้ามีเวลาพอเพียงก็ขอให้ท่านเดินทางมานะครับ ที่วิหารพระนอนนี้นะครับ มาทำบุญไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มา สักการะบูชาแม่ชีกันนะครับ เพื่อเป็นการขอพรกันนะครับ
สาธุที่สุดและอยู่ในเมืองตอนนี้
ช่วงนี้เราก็พาท่านออกมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า
โยมก็มีโอกาสได้ มาทำบุญตรงนี้
แปะยิมแล้วนะครับ
นะโยมนะ
สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาก็มาขอพรกันนะครับ
โยมมีโอกาสได้มาทำบุญตรงนี้จะทำอะไรมักจะได้คล่องตัวทุกประการ นั่นแหละโยมโชคดีจ้ะสาธุโชคดีจ้ะ อนุโมทนาสาธุ
เดี๋ยวเราก็จะพาท่านไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ด้านอื่นต่อไปนะครับ
โยมจะได้ท้าวเวสสุวรรณ หรือเหรียญหลวงพ่อปลดหนี้รุ่นเศรษฐี
ตอนนี้เราก็มาเยี่ยมร้านค้าผักนะครับซึ่งเป็นผักธรรมชาติปลอดสารนะครับ ก็ นำสินค้าผักนี้มาขายอยู่ที่บริเวณวัดห้วยน้ำซับนี้นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศรถของพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาทำบุญกับทางวัดนะครับ ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหลังของพระธาตุวายโยนะครับ
เรามาทำบุญไหว้พระกัน
ส่วนนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านไปไหว้พระกันมานะครับ แล้วก็พร้อมทั้งไปสักการะบูชาขอพร สิ่งต่างๆกันมาในวัดนี้แล้วก็พร้อมทั้งพาท่านไป สักการะบูชาแม่ชีสุจิตานะครับ ก็เป็นการขอพรกัน นี่ก็คือบรรยากาศในช่วงนี้นะครับซึ่งเป็นช่วงของสงกรานต์นะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนมาเยอะบ้างน้อยบ้างเป็นของธรรมดานะครับ
ข้างในมี พระเจ้าห้าพระองค์
สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาก็ มาทำบุญไหว้พระมาสักการะบูชาพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับ ที่อยู่ในพระธาตุวายโยนี้นะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศปัจจุบันนี้นะครับ
วันนี้อากาศเย็น
วันนี้ก็เป็นวันที่ 17 นะครับ เมษายน พ.ศ. 2565 นะครับ เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์
ท่านที่ได้ดูได้ชมก็ให้โชคดีมีชัยให้เงินทองไหลมาเทมา
สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ตอนนี้นะครับก็ถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดกันนะครับ หรือจะเป็นวัดไหนก็ได้นะครับที่ท่านมีความสะดวกก็เดินทางไปทำบุญสร้างกุศลกันนะครับ เพื่อเป็นการบำรุงวัดบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไป เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพาท่านไปด้านอื่นต่อไปนะครับ
ค่ะ
ประทานโชคโยม โชคดีนะจ๊ะสาธุจ้ะ ให้ร่ำรวยทุกทุกคนนะสาธุจ้ะ
นี่ก็คือภาพบรรยากาศที่พี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วมาจอดรถกันที่ลานจอดรถของวัดห้วยน้ำซับแห่งนี้นะครับ
อนุโมทนาสาธุการโยมให้โชคดีมีลาภมาก เพียงรวยปลดหนี้ ให้สำเร็จประโยชน์ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ
นี่ก็คือภาพบรรยากาศที่อยู่บริเวณหน้าศาลนะครับ ของปู่ชมพูนาคราชนะครับ ช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนมากันน้อยนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ ชมอยู่ตอนนี้ถ้ามีโอกาสก็เดินทางมานะครับ มาสักการะบูชาปู่ชมพูนาคราชเพื่อเป็นการขอโชคขอลาภนะครับ สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาไหว้ปู่ชมพูนาคราชนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการซื้อปลาปล่อยปลานะครับ เพื่อเป็นการปล่อยเคราะห์โศกโรคภัยนะครับ เพื่อเป็นการไถ่ชีวิตปลาก็มาที่นี่เลยนะครับ โทะมาปล่อยนะครับ อยู่บริเวณหน้าศาลปู่ชมพูนาคราชนะครับ สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาปล่อยปลาแล้วนะครับ ท่านก็อาจจะมีโชคมีลาภเช่นเดียวกันนะครับ
ช่วงนี้มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ
โชคดีจ้ะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
ให้ร่ำรวยนะสาธุจ้ะ
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข
อนุโมทนาสาธุนะ
สวัสดีค่ะ